ชีพ เราก็ไปเที่ยวกันต่อกับอีขาวออนทัวร์โอ้ เขาไม่มาวางไว้นี่ล่ะ กั้นไว้ทำไม ไม่รู้อ่ะ แม่น้ำโขงนะ โอ้เส้นทาง เขาทำเรียบนี่เลย แจ๋วเลยนะ โอ้ยนี่ไงเรือ อ๋อนี่ไงเรือที่เขาเอามาทำ ไหลเรือไฟนะ นี่ซากมันนะ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ข้างหลังนะ นครพนมนะ เส้นหลังนะ ร่วมคิดร่วมสร้างนะนู่นนะ นี่ก็แม่น้ำโขงนะ ข้างบนนู้นนะ นี่ก็จะเป็น อ๋อนี่เส้นข้างหลังนี่ครับ เราก็จะไปเที่ยวกันนะ ครับ เราก็จะไปเที่ยวกันแม่น้ำโขงนะ แวะมาดู ชอบครับ ชอบเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายสดนะครับไม่มีกล้องนะครับก็เอามือถือนี่แหละครับ ถ่าย นี่ครับ โอ้สวยงามครับนี่ก็หาปลากัน ฝั่งนี้ก็ฝั่งลาวนะ ด่านนี้ไม่เปิดนะครับอยากจะเข้าข้ามไปเที่ยวอยู่แต่ยังไม่เปิดนะ นี่ก็มุมนี้ก็มุมที่สวยงามนะครับ นะโอ้ย นะ มุมนี้ก็มุมสวยงามมากนะครับ โอ้ มีบ้านอยู่นครพนมก็ดีนะจะมาเที่ยวทุกวันนะครับ ก็ได้ดูแค่นี้นะครับ ไม่มีตังค์ อ๋อเขาตัดลงเป็นในนี่เลยนะ อ๋อที่นี่ อ๋อที่นี่ก็จะเป็นเรือ หาปลา โอ้น้ำเริ่มลดลงแล้วนะ หมดฝนละ อ๋อนี่ไง ซากเรือนะครับเนี่ยตรงนู้นก็เป็นใน อะไรนะนี่ เป็นวัดเป็นอะไรนะครับ โอ้สวยงามครับสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องครับ ชอบมากครับฝั่งนู้นโอ้ ไปคนเดียวครับนะ ไปเที่ยวคนเดียวสบายใจนะครับ สวยงามมาก สวยงามมากครับนะ มีมุมสวยๆ นะครับ นู่น ข้างบนนะ มา เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบน ถ่ายลงมาข้างล่าง ในมุมนี้ก็เขาทำที่สวยครับนะ นี่ โอ้ย สวยงามมากครับ โอ้ มุมนี้สวยนะครับ โอ้ นี่ไง มีลานจอดรถตรงนี้ด้วยนะ หน้าวัด นี่ โอ้ มุมนี้สวยมากครับ มองเห็นทิว สวยมาก สวยมาก สวยมากนะครับ ถ่ายสดนะครับผม โน้ตบุ๊กก็ไม่มี มันพังหมดแล้วนะครับ นี่ก็ถ่ายเล่นๆ นะ เอาสั้นๆ ก็พอ 5 นาที โอ้ สวยงามมาก ฝั่งลาวนะ โอ้ เขา โอ้ สวยมากครับ ด่านเปิดเมื่อไหร่จะข้ามมาเที่ยวนะครับ เคยไปเที่ยวมาแล้วนะครับ แต่ก็อยากไปอีกนะครับ